นี่เลย อื้อหือ ตอนปลาแดกค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กินตำกล้วยนำกันเด้อค่ะพี่น้อง น้ำลายแตก ใส่ฮอดตอนปลาแดกบัดทีนี้ อื้อหือ อร่อยมาก กล้วยใส่น้ำเกลือ กินกับยอดอัน บักยม เข้ากันตั๊วพี่น้อง แซ่บ ตำใส่บักเขือคืน บักยม แซ่บแฮง ตำใส่กันแบบนี้ ความฝาดแทบจะบ่มีเลยค่ะ ตอนปลาร้าปลากระดี แซ่บ ตักมะเขือคืนไปด้วย ยำฮอดเปลือกบักนาวบัดทีนี้พี่น้อง ส่วงเลย มะนาวก็หั่นเป็นแบนๆ เอาหน่วยมันนำเนาะ นี่เลย อื้อหือ ส้ม บักยม ตอนปลาแดกค่ะพี่น้อง ตอนปลาร้า ปลากระดี แซ่บ กินผู้เดียวยังแซ่บปานนี้ เม็ดอันขนม บ่แม่นข่อยเป็นปอบติพี่น้อง ข่อยคือบ่ไอล่ะ หึ เพิ่นว่ากินตำกล้วยบ่ไอนี่สิเป็นปอบ I love you เนาะ เผ็ดแท้ หล่าก็ย้านพี่น้องเบื่อนะคะ เพราะว่าจะสิเฮ็ดเมนูใดเนาะค่ะ คือเมนูโดยปกติ คนดูก็จะไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะ ส่วนมากในเพจของอันอีหล่าในกินแซ่บกินนัวนี่ก็จะเป็นแบบเมนูตำๆ ของทะเลนะคะ ของดิบนะพี่น้องนะ เมนูตำกล้วยนี่ ตั้งแต่สมัยเฮ็ดคลิปใหม่ๆ เนี่ย เพิ่งแต่หวนกลับมากินเนี่ยพี่น้อง ก็แซ่บ เพราะว่ามันบ่ได้กินโดนแล้ว เป็นปีพุ้นเนาะ ฉีกตอนปลาแดกใส่ซื่อก็แซ่บเด้นี่จ้ะ <coughs> สำลัก เอาพี่น้อง จัดนะคะ เป็นเมนูที่กินแบบว่า ถ้าได้กินกันน้ำลายแตกนะพี่น้องคะ ตำกล้วยนะคะ ใส่มะยม บักยมพี่น้อง ใส่บักยม ใส่บักม่วงจั่งซี้นะคะ พี่น้องคะ ใส่บักเขือคืน ตำให้มันเข้ากัน ปรุงบ่ยากค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ผงชูรส น้ำตาลนะคะ ก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้องคะ ตำกล้วย กล้วยเป็นหยังคือต้องใส่พวกบักยม พวกนี้ของเปรี้ยวลงไป เพราะว่ากล้วยมันจะมีความฝาดนะคะพี่น้อง ตำแต่กล้วยเพียวๆ มันก็สิบ่แซ่บนะ ต้องตัดความฝาดมันลงนะคะ ด้วยของเปรี้ยวแบบนี้นะ มันก็สิแซ่บ ก็สินัว รัวๆ ละมอยไปนำกันนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ กับกินแซ่บกินนัว คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า